สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นข่าวดัง หวยออกวันที่หนึ่งสิงหาคมนักเก็บสถิติยิ้มหวานพบเลขเด็ดงวดนี้ออกซ้ำสองรอบเปิดสถิติหวยออกวันที่หนึ่งสิงหาคมย้อนหลังสิบปีนักเสี่ยงโชคพบเลขท้ายสองตัวแปดสองเคยออกซ้ำมาแล้วสองรอบขณะที่เลขดังงวดนี้กับเลขมงคลโผล่เพียบงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกสี่รางวัลที่หนึ่ง เก้าหนึ่งศูนย์ สองหกหนึ่งเลขท้ายสองตัวหกเก้าเลขหน้าสามตัวหนึ่งศูนย์สามและสามศูนย์เจ็ดเลขท้ายสามตัวศูนย์ศูนย์สี่และเจ็ดแปดห้างวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกสามรางวัลที่หนึ่ง ห้าหกเก้า สามเก้าหนึ่งเลขท้ายสองตัวเก้าสองเลขหน้าสามตัวเก้าสามหนึ่งและห้าเจ็ดห้าเลขท้ายสามตัวห้าเจ็ดแปดและแปดศูนย์เก้างวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกสองรางวัลที่หนึ่ง สามแปดเจ็ดศูนย์ศูนย์หกเลขท้ายสองตัวห้าแปดเลขหน้าสามตัวเก้าแปดสามและหนึ่งสามห้าเลขท้ายสามตัวเจ็ดเก้าห้าและห้าหกสองงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกหนึ่งรางวัลที่หนึ่ง สามแปดหกหกศูนย์สองเลขท้ายสองตัวเจ็ดแปดเลขหน้าสามตัวเก้าศูนย์สามและแปดสามสองเลขท้ายสามตัวห้าสี่เก้าและเจ็ดสองหกงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกศูนย์รางวัลที่หนึ่ง เจ็ดห้าหกห้าหนึ่งเก้าเลขท้ายสองตัวสามหกเลขหน้าสามตัวศูนย์หกหนึ่งและสามแปดหกเลขท้ายสามตัวเจ็ดแปดเจ็ดและเก้าแปดเก้างวดวันที่หนึ่งสิงหาคมห้าเก้ารางวัลที่หนึ่ง สองเจ็ดสองเก้าสามสองเลขท้ายสองตัวห้าเจ็ดเลขหน้าสามตัวห้าสามแปดและเก้าแปดสามเลขท้ายสามตัวแปดเจ็ดหนึ่งและสี่เจ็ดสองงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมห้าแปดรางวัลที่หนึ่ง ห้าหนึ่งแปดหกเจ็ดเจ็ดเลขท้ายสองตัวห้าสามเลขท้ายสามตัวสามสามสาม ห้าเก้าแปด หกสี่แปดและแปดแปดเก้างวดวันที่หนึ่งสิงหาคมห้าเจ็ดรางวัลที่หนึ่ง เจ็ดหกหกสามเก้าหนึ่งเลขท้ายสองตัวแปดสองเลขท้ายสามตัวสามสี่เก้า ห้าเจ็ดหก หกสองสามและหกสามเจ็ดงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมห้าหกรางวัลที่หนึ่ง สามห้าหกสี่สามห้าเลขท้ายสองตัวแปดสองเลขท้ายสามตัวแปดแปดศูนย์ สี่ห้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่งแปดและสามสองเก้างวดวันที่หนึ่งสิงหาคมห้าห้ารางวัลที่หนึ่ง แปดเก้าห้า ห้าเก้าศูนย์เลขท้ายสองตัวห้าศูนย์เลขหน้าสามตัวแปดสองศูนย์ ห้าเก้าเก้า เจ็ดเก้าหกและเจ็ดสี่ห้าขอขอบคุณที่มาแหล่งข่าวจากไทยรัฐออนไลน์ครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกวันนะครับขอบคุณครับ